ครับ สวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมวันนี้นะครับผม วันนี้ก็จะเอาคันไกด์ทองนะครับผมมารีวิวนะครับผม นะครับผมคันไกด์ทองนะครับผมก็เป็นคันจตุรเทพคันหนึ่งนะครับผมเป็นคันเทพๆเลยนะครับคันหนึ่งนะครับผม จากนางเงือกนะครับผม นะครับผมตัวนี้นะครับผมสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับผมก็คือลายผ้านะครับผม นะครับตัวนี้จะใช้เป็นลายผ้าตาใหญ่นะครับผม นะครับผม ตัวนี้จะเป็นลายผ้าเป็นรุ่นเดียวนะครับผมที่เป็นลายผ้าตาใหญ่นะของคันรุ่นนางเงือกนะครับผม นี่นะเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมอันนี้นี่นี่อัน คันข้างล่างนี่นะเป็นเป็นเป็นลายผ้าตาเล็กนะครับผม ส่วนข้างบนเป็นไกด์ทองนะครับผมเป็นลายผ้าตาใหญ่นะครับผม นะฮะตัวนี้ทำไมถึงเรียกไกด์ทองนะครับผม นะฮะวงวงไกด์นะวงไกด์นะจะเป็นสีทองนะครับผม โครงนะครับผม โครงไกด์เป็นเกรดมารีนนะครับผมเกรดงานทะเลเลยนะครับผม นะครับผมแช่ทิ้งไว้เป็นเดือนนึงก็ไม่เป็นไรเลยนะครับผมเกรดนี้นะครับผม นะฮะแน่นอนแบงค์แน่นอนนะครับผม เทคโนโลยีจากสหรัฐเลยนะครับผมนะฮะ ยู เอส เอ เทคโนโลยีนะครับผม นะครับผมตัวนี้ลายผ้าทั้งคันเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ที่ได้มานะครับตอนนี้ก็จะมีแปดกับเก้าฟุตนะครับผม สิบฟุตหมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้มาใหม่อีกหรือเปล่านะครับจะยกเลิกการผลิตหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ก็จะตัวในรูปนี้นะครับผม ตัวนี้แปดฟุตนะครับตัวนี้ นะฮะ ป้าย Big Game Top Series นะครับผม สีทองนะครับผม หนังเงือกยังเหมือนเดิมนะครับผม นะครับผม ดามก๊อกนะครับผมดามก๊อกเหมือนเดิม นะฮะรีซีทแน่นอนฮะรีซีทต้องฟูจิแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม นะครับด้านล่างก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับด้านล่างนะครับผม ตูดคันก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะ ลายผ้าตาใหญ่ทั้งเส้นนะครับ นะครับผม ทั้งเส้นเลยนะครับผม เวทคันฮะเวทคัน ตัวนี้นะครับผม แปดฟุตนะแปดฟุตจะอยู่ที่สี่สิบห้าถึงเก้าสิบกรัมนะครับผมเวทคันนะฮะ แต่เก้าฟุตนะครับจะอยู่ที่หกสิบนะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับผม อ่าตอนนี้ก็มีสองขนาดนะเป็นสปินนิ่งนะครับผม สปินนิ่งนะฮะแปดฟุตกับเก้าฟุตนะครับผมเหมาะกับพวกงานสวายงานแม่น้ำนะครับผม งานทะเล นะครับผม งานหน้าดินได้หมดเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะ แล้วแต่ใครจะไปทำอะไรนะฮะ อีกงานหนึ่งนะฮะงานสะสมครับตัวนี้งานสะสม นะฮะงานสะสมนะครับผม เก็บเอาไว้ใช้นะครับราคาขึ้นแน่นอนนะครับผม นะฮะหนึ่งในจตุรเทพนะครับผม ก็จะมีเงือกบิ๊กเกมนะครับผม เงือกทองแล้วนะครับผม เงือก limited นะครับผมแล้วเงือก limited สองพันยี่สิบนะครับผม จตุรเทพทั้งสี่นะที่ยังพอที่จะหาซื้อได้นะครับผมยังพอหาซื้อได้นะครับ บางรุ่นก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมไม่มีตามร้านแล้วนะครับผม ส่วนราคาคันนะตอนนี้นะครับผมแปดฟุตนะครับผมสปินนิ่งนะครับแปดฟุตอยู่ที่ สี่พันหนึ่ง นะครับผม นะครับ เก้าฟุตนะฮะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ นะฮะตัวนี้จะตัวนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ครับผม Loomis นะฮะเก็บเอาไว้นะฮะแปะได้หมดเลยนะครับทนดีด้วยเลยนะครับผม นะสนใจสินค้าทักได้เลยนะครับเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชร หรือโทรมาก็ได้นะครับโทรสั่งได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปดนะฮะหนึ่ง หก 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับผม มีบริการจัดส่งนะครับผมส่งได้ทุกวันนะครับผมไปรษณีย์อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับผม ทำไมถึงส่งไวนะลูกค้าถามอ๋อไปรษณีย์ผมอยู่ใกล้ๆครับ นะฮะไปรษณีย์ปักดงนะฮะหกสองหนึ่งหกศูนย์นะครับรหัสไปรษณีย์เขา นะฮะได้ส่งทุกวันนะครับผม ด่วนจีครับที่ร้านครับไม่มีค้าง สั่งวันนี้ถ้าสักก่อนสักบ่ายสองบ่ายสามนี่ผมก็ส่งได้แล้วนะครับผมผมแพ็คสักชั่วโมงผมก็สามารถจัดส่งได้แล้วนะครับผม นะฮะ ไปรษณีย์นะครับผมใส่ bubble ไปเลยนะหนึ่งแผ่นนะ bubble ตัวกันกระแทกนะกันกันคันเป็นรอยนะครับผม เนี่ยครับ สนใจสินค้าทักได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็สต็อกน่าจะอยู่ประมาณอย่างละประมาณไม่ถึงสิบคันนะฮะที่ได้มานะฮะเพราะไปเหมามาหมดแล้วนะครับผม นะครับผม สินค้านะฮะจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งนะครับผม นะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ